ดูคลิปนี้แล้วผมว่าหลายๆ คนคงอยากอยู่บ้านริมตลิ่งแน่ๆครับผม คิดดูดิครับ บ้านอยู่ข้างคลองเดินออกมาก็ได้มาตกปลาสนุกๆแบบนี้แล้วอะครับผม ส่วนใหญ่นะครับในคลองนี้จะเป็นคลองนะครับผมที่ปล่อยน้ำเข้าน้ำออกจากบ่อปลานะครับ ปลาก็จะมีทั้งปลานิลปลาหมอเทศ ปลาช่อน ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาหมอคางดำแม้ว่าจะเป็นกุ้งขาวนะครับ ทุกคนปลากระพงก็อาจจะมีนะครับสำหรับหมายนี้ ดูนี่ครับผมหย่อนลงไปปุ๊บกินปั๊บลงไปปุ๊บกินปุ๊บตะลุบตุ๊บปุ๊บตะลุบตุ๊บปั๊บตุ้งแฉะ สำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับ ในหมายนี้ก็จะเป็น กุ้งขาวนะครับ ผมทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ตกครับหย่อนลงไป แค่ริมตลิ่งนะครับ ผมใช้สายสั้นๆนะครับ ผมน้ำมันตื้นนะครับ ทุกคนหย่อนไปปุ๊บเนี่ยทุ่นมีอาการปั๊บเลยนะครับ ดูนะครับดูนะครับนี่ไปแล้วไปแล้วครับผมดึงขึ้นโอ้โหมันไม่ติดนะครับ ทุกคนตัวเล็กนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม